สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร 095-506-0281 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาท์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมามันคันปาก จอยศจีค่ะ
15 นาฬิกาตรง PSI 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
ปุ้ย tpn ค่ะ ตอบชัดให้โอกาสเฌอเอมลาออกเองอย่าให้กองต้องเป็นคนทำค่ะ
แอนอกยอมรับผิดนะฮะกรรชัยกำเนิดพลอยนะคุณผู้ชมนะฮะเหตุโอละเวงนะสัมภาษณ์ไม้ซาร่าและกติ๊กครับ
ใช่ค่ะ ส่วนคนนี้นะคะไฮโซแชมป์ค่ะ ส่งทนายทวงความยุติธรรม ยืนยันไม่เคยได้รับหมายเรียกเลย
นะรายละเอียดเป็นยังไงติดตามนะช่วงนี้ช่วงแรกนะครับขอขอบคุณนี่เลยนะกาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์นะครับกาแฟบำรุงสุขภาพนะไม่มีน้ำตาลนะอุดมไปด้วย เรียกว่าสารสกัดจากธรรมชาตินะฮะใส่ถั่งเช่าจากทิเบตแล้วก็เห็ดหลินจือแดงเป็นยาอายุวัฒนะแล้วก็มีเบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะบล็อก burn ไขมันเพราะว่ามีกระบองเพชรนะฮะแล้วก็มะขามป้อมแล้วก็ถั่วขาวด้วยเช่นเดียวกันนะฮะคนเป็นเบาหวานความดันรับประทานได้ครับ
ใช่เลยค่ะสำหรับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยนะคะ
หอมมาก
ซื้อ 2 แถม 1 ในราคาพิเศษเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น และวันนี้เราแถมเพิ่มให้ฟรีๆ อีก 1 กล่องเลยค่ะ ถ้าคุณแจ้งมาว่ามาจากรายการเม้าท์มันส์คันปากของเรานะคะ สรุปคุณจะได้กาแฟไปเลย 4 กล่องในราคาเพียงแค่ 990 บาท จะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยสนใจโทรค่ะ 0955060281 ย้ำอีกรอบนะคะ 0955060281 ค่ะ
นะคุณผู้ชมนะก็มาที่ข่าวบันเทิงของเรากันต่อเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่เรื่องบ่ายนี้ก็คงจะมีการแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ๋อ
สำหรับกรณีของน้องเฌอเอมนะฮะ
ค่ะสรุปเป็นเฌอเอมจริงๆใช่ไหมคะ
เฌอเอ มนะฮะแล้วก็มีผู้จัดการแฝงตัวเข้ามาในกองประกวดนะฮะพี่ปุ้ย tpn ว่ายังไงบ้าง
นี่เลยล่าสุดเนี่ยพี่ปุ้ยนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเฌอเอมก็คือเมื่อวานนี้ก็คือหายไปจากกองประกวดเลยไม่ได้เข้าร่วมการเก็บตัวนะคะเพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าไม่สบายส่วนคนใกล้ชิดก็บอกว่าอาจจะเตรียมแถลงข่าวในเร็วๆนี้แต่แม่บอกว่าบ่ายโมงนี้เนาะอาจจะมีการแถลงข่าวนะคะซึ่งทางด้านของแฟนนางงามเนี่ยเขาก็สังเกตว่าไอจีของเฌอเอมเนี่ยตอนนี้ก็คือไปดูมาแล้วก็หาไม่เจอคิดว่าเธอน่าอาจจะปิดไปเลยนะคะหรือว่าปิดชั่วคราวเพื่อหลบกระแสข่าวไปก่อนทั้งนี้เนี่ยพี่ปุ้ยเองก็บอกว่าให้โอกาสเฌอเอมเป็นคนตัดสินใจลาออกเองนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ลาออกเองเนี่ยเดี๋ยวกองประกวดจะต้องมาคิดมาตรการให้แทนค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวบ่ายนะฮะเดี๋ยวคงจะมีการแถลงข่าวจากเฌอเอมเห็นได้ข่าวว่าติดต่อพี่ป้อมวินิตไปพี่ป้อมบอกว่ากูไม่แต่งนะคะกลัวทัวร์ลง
อ๋อ อุ๊ยตายแล้ว
<laughs> แม่ป้อมพี่ป้อมลงใน TikTok บอกว่าจะไม่แต่งนะจ๊ะ
เดี๋ยวทัวร์จะลงนะ
เดี๋ยวทัวร์ลงฉันนะ
โอ้
ก็น่าเห็นใจน้องนะฮะเรื่องราวเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ เรื่องราวก็จากกรณีดราม่านางงามนะคะในปีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีในหนึ่งทีมผู้บริหารจากกองประกวดนะคะออกมาโพสต์ Facebook แฉผู้จัดการนางงามรายหนึ่งที่เขาเนี่ยผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายแฝงตัวมาเป็นทีมงานอย่างที่แม่ว่ามาเลยแต่ว่าหลายคนก็รับไม่ได้เพราะถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้เข้าประกวดคนอื่นๆนะคะด้านของพี่ปุ้ยเองก็บอกว่าเป็นคนที่เข้าประชุมด้วยตลอดเลยแล้วก็เป็นคนที่รู้เรื่องแทบจะทุกอย่างเลยนะคะซึ่งคุณอ้ำเจ้าของโพสต์เนี่ยออกมาชี้แจงปมนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ทางกองประกวดก็ได้ยินข่าวมาบ้างแล้วล่ะสักระยะหนึ่งจนล่าสุดเนี่ยคนที่เขาทำผิดก็เข้ามาหาพี่อ้ำแล้วก็ขอโทษเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปเป็นพี่เลี้ยงของนางงามคนหนึ่งจริงๆแต่ว่าก็เข้ามาทำหน้าที่เป็นหนึ่งในทีมงานด้วยส่วนนางงามคนนี้นะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอก็พยายามที่จะปกปิดไม่ยอมบอกว่าใครคือพี่เลี้ยงแล้วก็มีคนบอกว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยเธอก็เป็นคนบอกว่าเธอไม่มีพี่เลี้ยงส่วนตัวด้วยนะคะทำให้หลายคนมองว่าเธอเนี่ยปกปิดความจริงสุดท้ายเนี่ยความลับมันก็รั่วไหลจนได้ทำให้ความจริงเรื่องนี้มันก็ปรากฏซึ่งสำหรับทางด้านของพี่ปุ้ยเองพี่อ้ำเองก็บอกว่ารับไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันไม่แฟร์กับคนอื่น
ก็คือเวลามันมีคำถามคำตอบหรือคำตอบอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผู้จัดการของคนนี้ <coughs> ที่มาทำงานอยู่ในกองของพี่ปุ้ยกับพี่ณะเนี่ยก็รู้หมด
ค่ะ อื
รู้ว่าจะต้องถามอะไรยังไงยังไงหมด
ม คือไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เขาเป็น keyword มาให้หรือแม้แต่คำถามที่กรรมการจะเตรียม
ถูกต้อง รู้หมดรู้หมดเขาจะรู้หมด
คือกรรมการเวลาเขาจะถามใครเขาจะมีคำถามส่วนตัวที่เขาจะรู้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ค่ะ keyword
อ๋อ keyword เนี่ยรู้อยู่แล้ว
นะมันรู้ไงถ้าตอบ keyword ผ่านมันก็เข้ารอบไง
อืม อ๋ออืมอืม
นั่นแหละแล้วก็จะรู้ว่าต้องการเด็กลักษณะไหนแนวความคิดแนวทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าถามพี่เต๋าก็น่าเห็นใจเฌอเอม
ค่ะ
โดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวที่รู้จักน้องมานะฮะเป็นเด็กน่ารัก
ค่ะ อืม
แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันก็ไม่แฟร์สำหรับนางงามคนอื่นๆนะฮะถ้าสมมุติว่าคนอื่นเขารู้คำตอบเหมือนน้องเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
โอ้เสียดายเหมือนกันนะคะหลายคนก็คือเชียร์หนักมากเลย
เสียดายเนาะ แต่ว่ารอบชุดว่ายน้ำน้องก็ต้องบอกว่าเหนื่อยน้องเฌอเอมเหนื่อยไปนิดนึงเพราะเหนื่อยหมายความว่าไม่ได้ตัวน้องเหนื่อยนะฮะรูปร่างน้องยังไม่ใช่นางงามไง
อืม อ๋อเข้าใจค่ะอืมอืม
คือน้องไม่มีหน้าอกเลยอะ
ค่ะค่ะ
เอวไม่มีสะโพกไม่มีแต่ขาสวยมาก
คือเขาเป็นหุ่นนางแบบใช่ไหม
น้องเป็นหุ่นนางแบบ
อ๋อ
น้องเป็นหุ่นนางแบบถ้าเกิดน้องไปเทียบกับแพรวนิชพรฟ้าหรืออแมนด้าเนี่ยน้องก็พี่เต๋าก็เลยบอกว่า
อืม ค่ะ เหนื่อย
คิดในใจนะว่าเหนื่อย
ค่ะแม่
หรือว่าไปเทียบกับเบอร์รองลงมาอีกก็ยังเหนื่อยอยู่เพราะว่าเบอร์รองลงมาเนี่ยเขาอกเอวสะโพกไง
อืมอืมอืม อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าเกิดในเรื่องของมุมมองความคิดถ้าตัดออกไปพี่ก็ว่าน้องก็น่าจะตอบได้ในระดับหนึ่งแหละ
เพราะว่าเขาเองก็มีทักษะในการที่จะตอบไม่ว่าเวลาไปเจอผู้สื่อข่าวอะไรเงี้ย
เนี่ย ขาสวยเป็นคนขาสวยแต่ไม่มีอกหน้าอกเลยแล้วก็เป็นคนไม่มีเอวแล้วก็เป็นมีสะโพกนิดเดียว
ขายาว อ๋อ
นะฮะคะแนนชุดว่ายน้ำจากพี่เนี่ยได้น้อยมาก
อืม อืมอืมค่ะเข้าใจแม่อ่าอ่า
อันนี้เล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวชอบน้องทุกคนรักน้องนะฮะที่น้องเป็นตัวของตัวเองแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องอยู่ที่ทาง
อืมอืม
tpn ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะเพราะว่า เขาแฝงตัวเข้ามาอย่างนี้มันก็ไม่สมควรเนาะมันก็จะทำให้คนอื่นเขาเกิดข้อครหา
แต่วันนี้คิดแม่คิดว่าน่าจะมีการแถลงข่าวใช่ไหมคะ
เขาว่าแถลงข่าววันนี้นะฮะ
อ๋อ
เราอาจจะแถลงข่าวอยู่ก็ได้ในรายการที่กำลังออกอากาศนะฮะเพราะว่า เวลาประกวดอะไรเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความยุติธรรม
อืมอืมค่ะแม่
ถ้าเรา <coughs> เป็นคนส่งแล้วเราก็ไปแฝงกายเป็นพี่เลี้ยงอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วเราก็รู้ความลับของกองหมดว่าคำถามคำตอบจะถามอะไรแล้วเราก็ไปกระซิบบอกเด็กเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรเห็นได้ข่าวแว่วๆมาว่าไปกราบขอขมาเขาอยู่ในกองเลยนะพี่เลี้ยงคนเนี้ย
ค่ะ อืม หรอแล้วแม่รู้จักพี่เลี้ยงคนนี้ไหมคะ
ไปทุกครั้งไม่เคยเจอนะ
ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอนะ
อืม
เหมือนเขาหลบฉันอะ
เหรอทำไมอ่ะ
ก็เขาเป็นผู้จัดการดาราหลายคน
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ
เหมือนเขารู้ว่าถ้าเกิดฉันเจอเขาจะต้องรู้จักเขาแต่โดยส่วนตัวก็ไม่ได้รู้จักนะ
อ๋ออ๋อ เขาเป็นผู้จัดการดาราคนไหนเหรอแม่
ไอ้นี่ไงเขาเป็นผู้จัดการของคนนี้ไง
เอาเหรอ
เออ
หลายคนเลยใช่ไหมคะ อ
<coughs> เขาเป็นผู้จัดการดาราไงแล้วก็มาแฝงตัวอยู่ในกองไง
ืม อืมอืมอืม มันก็ไม่แฟร์จริงๆอะค่ะอืม
มันก็ไม่แฟร์สำหรับน้องคนอื่นน่ะแต่ถ้าถามพี่เต๋าโดยคะแนนแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ได้คะแนนความคิดอะโอเคเจอเอมอะเต็มแต่ในเรื่องของชุดว่ายน้ำเรื่องของนางงามเนี่ยพี่ก็เลยบอกว่า5ก็ไม่ติดอะ
ค่ะ อืมอืมอืม
สำหรับตัวพี่นะกรรมการคนอื่นพี่ไม่รู้นะ
ค่ะ อ่าอ่า
สำหรับตัวพี่5ไม่ติดอะเพราะว่าของพี่มันจะมีคนที่ได้เต็มเนี่ยประมาณ6คนแต่ไม่มีเฌอเอมอะ
อันนี้เข้าใจแม่อืม อืมเข้าใจว่าหุ่นนางงามที่เราคุยกันมันคืออะไรบ้างอะนะ
ในรอบชุดว่ายน้ำ เพราะว่าที่แบบจำได้นะฮะแล้วก็มีม้ามืดอีก3นี่ม้ามืดเนี่ยจำได้เป็นบางคน
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าที่ว่าได้คะแนนเกือบเต็มแล้วก็เต็มเลยเนี่ยก็จะมี แพรวฟ้า แล้วก็อาแมนด้าแล้วก็แพรว
ค่ะ อืม
และอีก 3คนเนี่ยก็คือม้ามืดเลย
ค่ะ
อยู่ก็หุ่นดีขึ้นมา แล้วพวกตัวเต็งๆที่เขาบอกสวยนักสวยหนาเนี่ยก็กลางๆบางคนก็ยังมีเซลลูไลท์บางคนก็
ไม่ได้เหรอคะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไขมันกระเพื่อมบางคนก็สั่นระทวยบางคนยืนเฉยๆเซลลูไลท์ยังสั่นอยู่เลยอ่ะ
มันไม่กระชับใช่ไหมคะอ๋อ
มันไม่กระชับนะฮะ ก็เดี๋ยวติดตามมันต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นสีสันของการประกวดนางงามในประเทศไทยเราอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับน้องเฌอเอมนะฮะยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะมีต่ออีกไหม
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเขาบอกว่าจะมาเปิดใจเฌอเอมก่อนที่จะเข้ามาประกวดนะคะว่าเธอเนี่ยมีดราม่าอะไรเข้ามาบ้างในชีวิตค่ะ
นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะกาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์กาแฟบำรุงสุขภาพนะฮะใส่ถั่งเช่าจากทิเบตเห็ดหลินจือแดงเป็นยาอายุวัฒนะเบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะบล็อก burn ไขมันด้วยถั่วขาวและก็มะขามป้อมนะคุณผู้ชมนะฮะและที่สำคัญคนเป็นเบาหวานความดันทานได้นี่ทานไปแบบเนี่ยจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม
โอ้จะหมดแล้ว
อร่อยหอมอร่อยราคาไม่แพงด้วยวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะซื้อ2แถม1ไปเลยในราคาพิเศษเพียงแค่990 บาทแล้ววันนี้ถ้าคุณแจ้งมาว่ามาจากรายการเม้าท์มันส์คันปากของเราแถมเพิ่มให้เลยค่ะทันทีอีก1กล่องแบบฟรีๆทั้งหมดคุณจะได้กาแฟไปทั้งหมด4กล่องในราคาเพียงแค่990 บาทจะส่งฟรีเลยทั่วประเทศนะคะสนใจโทรมา 0955060281 ย้ำอีกรอบค่ะ 0955060281 ค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ